สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้อิ๋วสิพามาเที่ยวที่ค่ะ ที่โฮมสเตย์นาภูคำนะคะ อยู่ที่บ้านนาหมอม้า อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็คือบ้านอิ๋วเองนะคะ ที่นี่โฮมสเตย์นาภูคำนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอิ๋วสิพาย่างเข้าไปเบิ่งนะคะ เป็นประตูทางเข้าจั่งซี้ล่ะค่ะ นาภูคำอยู่ที่นาหมอม้านะคะ ก็คือบ้านอิ๋วเอง ตอนนี้อิ๋วออกมามันแดดแรง ก็ลองขี่มาเบิ่งกันค่ะ ถ้ามันร้อนแรงหรือว่าจั่งใดก็อาจจะกลับมาอีกตอนแลงนะคะ ที่นี่สะพานอะไรเนี่ย สะพานภูคำวิถีนะคะ นี่นะคะ สะพานภูคำวิถีนะคะ เดี๋ยวเราสิพากันย่างเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ อันนี้วิวนะคะ วิวรอบๆของบริเวณนาภูคำนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเป็นจุดๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราย่างไปกันเลยเนาะ มันก็จะแดดๆร้อนๆจักหน่อยนะคะเนาะ ก็จะออกเป็นแบบว่าวิถีธรรมชาตินะคะ วิถีชนบทนะคะ แต่ว่าบรรยากาศจะบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ นาภูคำอยู่บ้านอยู่เองนะคะ อยู่บ้านนาหมอม้าค่ะ เป็นหม้องที่พี่แดนแล้วก็น้องแพตตี้นะคะ มาถ่ายรายการออก YouTube คือกันค่ะ มาถ่ายออกช่องเพิ่น ลองไปย้อนเบิ่งของพี่แดนนะคะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปมาเที่ยวมาหยังปกติ ถ้าเป็นในเมืองหรือว่าแถวทางอิ๋วอยู่นะคะ อยุธยาอิหยังจั่งซี้ สถานีตรง สถานที่เที่ยวตรงเนี้ยคนก็คงจะเต็มนะคะ แต่นี่ก็คือ คือว่าล่ะค่ะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นที่ที่ทุกคนนิยมมากันบ่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวอิ๋วพาย่างเบิ่งรอบๆนะคะ อันนี้เข้ามาข้างในนะคะ พอเราเดินมาแล้วมันเป็นสะพานไม้ไผ่นะคะ เราก็สิมาพ้อกับตรงนี้ค่ะ เป็นที่นั่งนะคะ เย็นมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้คือร้อนสุดๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่นี่นะคะจะเป็นนาภูคำแล้วก็จะมีเอ่อเป็นห้องให้พักนะคะ เป็นบ้านแบบอย่างเงี้ยค่ะ คือข้างหน้าที่อยู่นี่ เดี๋ยวพาย่างเข้ามาเบิ่งนะคะ ว่ามันเป็นแบบใด แต่ว่าอิ๋วบ่ได้เข้าไปเบิ่งข้างในนะคะ เข้ามาให้เบิ่งเฉยเฉย ถ้าผู้ใดมักบรรยากาศที่เป็นแบบว่า อ่า วิถีบ้านบ้านนะคะ แนะนำเลยค่ะ ที่นี่นาภูคำนะคะ อยู่ที่นาหมอม้า อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ จะเป็นเรือนข้าวกล้องนะคะ เรือนข้าวกล้อง ตรงนี้จะเป็นเรือนข้าวเจ้านะคะ สถานที่สวยบ่ล่ะคะ จะเป็นออกแนววิถีนะคะ บรรยากาศดีมากมากเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งต่ออีกเนาะ ก็จะมีน้องน้องเพิ่นมาเที่ยวกันหลายนะคะ มาเป็นกลุ่ม เฮ้ย ตรงนี้เย็นดีมากๆ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมข้างในอีกนะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามีบ้านเป็นหลังเป็นหลังให้เราเช่ากันนะคะ จะมีหอคอยตรงนั้นนะคะ จริงๆอิ๋วว่าจะเดินไป แต่ว่าเหมือนน้องเขาเจ้าจะขึ้นไป เล่ ถ้า ถ้าเขาเจ้าขึ้นไปเราขึ้นไปได้บ่ น่ะ หอน่ะ เนี่ย ก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่นะคะ ยาวไปจนถึงบ้านพักแต่ละหม้องนะคะ เนี่ย อยู่กับย่าง ก็จะมีเป็นบ้านพักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอิ๋วพาย่างเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดดอกมั้งตอนนี้ หรือเปิดแล้ว บ่ นี่อะค่ะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่ง อู้ ตรงนี้สวยเลย บรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งทางเรือน ส่องเบิ่งหม้องนี้ซื่อๆ นี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านแบบนี้เนาะ หน้าบ้านก็จะมีดอกไม้ ข้างหน้าก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ เป็นแบบเฮ็ดให้เราได้มาถ่ายวิวสวยๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้มาที่นาภูคำค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าคนต่างจังหวัดเพิ่นน่ะค่ะ ผ่านจังหวัดอำนาจเจริญลองแวะเข้ามาเที่ยวก็ได้นะคะ อ่า ยามมื้อแลงก็จะบรรยากาศดีกว่านี้นะคะ แต่ตอนเนี้ยอิ๋วมายามแบบแดดแรงนะคะ เราก็จะเข้ามานี่นะคะ เนี่ยก็จะเป็นบ้านพักนะคะ เนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเนาะ ข้ามมา เนี่ย สวยไหม ขอพัก ขอพักก่อน คือแดดแรงนะ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปหน้าป้ายนาภูคำนะคะ แล้วก็จะไปหม้องแต่ละบ้านแต่ละหลังนะคะ โอเค ไปกันเลย ถึงแม้เราจะร้อนนะคะ ที่นี่นะคะ นาภูคำนะคะ นาภูคำตั้งอยู่ที่บ้านนาหมอม้านะคะ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของอิ๋วนะคะ บ้านเกิดของอิ๋วสายหมอ channel นะคะ ฝากช่องไว้กับพี่ๆเพื่อนๆ หรือว่าลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ สถานที่นี้นะคะ เป็นของคุณแม่แต๋วนะคะ เป็นญาติของพี่แดนนะคะ พี่แดนกับน้องแพทก็คือมาถ่ายทำรายการออก YouTube ที่นี่มาแล้วนะคะ วัยรุ่นมาหลายคักนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอพักเมื่อยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิพาย่างไปต่อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอิ๋วสิพาย่างออกไปนะคะ ตอนนี้คือแบบแดดสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองไปเบิ่งค่ะ กลับมาบ้านก็ไปแต่ทงแต่ทา คนดำอยู่แล้ว ดำตื้มคักๆค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวนะคะ เป็นนาข้าวผู้ใดมาอยู่นี่ก็คือมีแต่พืชผักเสร็จ เอ่อ พืชผักที่ปลูกเองนะคะ อยู่ในนาเฮ็ดออกมาให้กินนะคะ นี่คือก็จะ จะเป็นป้ายนะคะ เขียนว่าบ้านนาภูคำนะคะ นี่นะคะ บ้านนาภูคำ ชื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ไปกันเลยค่ะ ชื่นมากเลยค่ะ สดชื่นแบบร้อนๆนะคะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนะคะ ตรงนั้นจะเป็นหอนะคะ ที่เป็นแบบว่า อ่า ยืนเบิ่งวิวบรรยากาศเห็นของแถวนี้นะคะ แต่ว่ามีน้องๆอยู่ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งด้านข้างนะคะ นี่จะเป็นวิวของนาภูคำนะคะ อืม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนะคะ จะเป็นข้าวเที่ยง จะเป็น อ่า สัมมนาอิหยังนะคะ ตรงนี้เพิ่นจะรับจัดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามีน้องเพิ่นนั่งอยู่ เดี๋ยวเราจะพาย่างไปเบิ่งฝั่งนี้นะคะ ที่นี่นาภูคำนะคะ ตรงนี้แถวนี้นะคะ พี่แดนกับน้องแพทมาหมดแล้วนะคะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องของอิ๋วแหน่เด้อค่ะ มากินข้าวเที่ยงมาหยังอยู่นาภูคำก็ได้นะคะ เพิ่นจะมีกับข้าว เฮ็ดกับข้าวที่เป็นแบบแซ่บๆนะคะ มาเลยนะคะ อิ๋วแนะนำเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีบ่คะ บรรยากาศของนาภูคำนะคะ วิวรอบๆนะคะ จริงๆอิ๋วอยากจะขึ้นไปตรงหอคอยนั่นนะคะ แต่ว่ามีน้องๆอยู่หลายก็ให้น้องๆอยู่เนาะค่ะ เนี่ย เท่านี้ก็สวยมากๆแล้วนะคะ มาเด้อค่ะ มาเที่ยวที่นาภูคำ อ่า ตั้งอยู่ที่บ้านนาหมอม้าค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ อิ๋วก็มาอยู่กับป้าแต๋วนะคะ เป็นเจ้าของนาภูคำนี่นะคะ ที่ตั้งอยู่บ้านนาหมอม้านะคะ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เดี๋ยวสิพาถามว่าค่าสถานที่พักของป้าแต๋วจักบาทนะคะ ค่ะ ป้าแต๋วสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
อ่า สถานที่นี่คืนเท่าไหร่นะคะ ถ้ามาพัก
คนละสองร้อยพร้อมอาหารเช้า
อ๋อ คนละสองร้อยพร้อมอาหารเช้านะคะ มีแค่อาหารเช้าแม่นบ่คะ
อาหารเช้าก็จะมีพวกกาแฟ
อื
โอวัลติน
ม
ไข่กระทะ ข้าวต้ม
อ๋อ คนละสองร้อย
ค่ะ
โห บ่อยากบอกเลยนะคะว่า
ถูกมาก
ราคานี้ถูกมากนะคะ ถ้าเทียบกับแบบว่าเราไปที่สถานที่ท่องเที่ยวบางหม้องนะคะ เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งกาแฟนำนะคะ อยู่นี่จะมีขายกาแฟนำนะคะ เบิ่งสถานที่นะคะ นี่นะคะ สถานที่นี้พี่แดนกับน้องแพตตี้ก็มาแล้วนะคะ นี่คือป้าแต๋วค่ะ เจ้าของนาภูคำนะคะเดี๋ยวสิพายางเลาะเบิงนะคะ
มีมีแขกตามรอยพี่แดนมามาพักอยู่ในหลายหลายเลย
แมนมาค่ะ
อันป้าถามว่าทำไมรู้จักหนูติดตาม
ช่อง
รายการแดนแพตตี้พวกหนูเห็นพวกหนูก็เลยมาพัก
อืม นี่นะคะ ตามรอยพี่แดนกับมาลายนะคะป่าแล้วว่าจังใดกะขอฝากทุกคนนะคะ ถ้าผ่านมาแถวจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ แวะมาเลยค่ะ ที่บ้านนาหมอหมานะคะอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ที่นี่คือนาภูคำนะคะ เดี๋ยวสิพายางเบิงรอบๆอีกนะคะ มาดำหน้าซอยแม่ ค่ะ ค่ะ ได้ดำอยู่ค่ะ เดี๋ยวจังหน่อยออกไปหาอีก <laughs> นี่นะคะ เบื้องหลังที่เราเห็นจะเป็นสวยๆแบบอุ้ยอีหลีบ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> มีคนบอกว่าติดตามช่องอิ๋วนำนะคะ เดี๋ยวอิ๋วสิพามาเบิ่งนี่นะคะ อันนี้คืออ่าเขาเอิ้นอีหยังนะคะบ้านนี่โมบายนะคะเบิ่งเนี่ยค่ะ โมบาย และนี่คือเบื้องหลังนะคะที่เฮ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเนี่ยค่ะ อืม เนี่ย คนเฮ็ดก็สวยเฮ็ดออกมาก็สวยนะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลิตภัณฑ์ของอ่านาภูคำนะคะ ก็จะมีเป็นหมวกนะคะ หมวกเนี่ยค่ะ อืม หมวก กระเป๋านะคะ ก็จะมีราคาบอกใบนี้แค่ร้อยหกสิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบนี้ในราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ สี่ร้อยยี่สิบบาท อุ้ย ผ้าแบบนี้ก็มีเลยนะคะ ซึ่งเราบ่เห็นโดนแล้ว แต่กี้ยายอยู่ตำเองนะคะ ผืนนี้ราคาห้าร้อยบาทนะคะ อืมนี่คือภายในอ่าบ้านพักนะคะ จะมีให้ทุกคนที่มาพักมาเที่ยวช็อปได้นะคะ นี่เขาเอิ้นว่า กี่บ่กี่ตำสาดแบบนี้นะคะ แต่น้อยๆอิ๋วน่ะ เป็นคนแหย่ให้ยายนะคะแหย่ให้ยายตำสาดนะคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก เบิ่งผ้าถุงนะคะทุกคน ผ้าถุงสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อืม สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ ที่เขาตำเป็นผ้าขาวม้านะคะ นี่ค่ะ เขาเอิ้นว่ากระสวยแม่นบ่คะนี่ แต่กี้อิ๋วก็เคยเห็นแต่ยายเพิ่นเอาไว้เรือน แต่ว่าบ่น่าทันตอนที่เพิ่นตำนะคะ ก็จะเป็นสีหลากสีแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการภายในนาภูคำนะคะ บริการ อ่า พวกกับข้าวกับน้ำนะคะ แซ่บแซ่บค่ะ ต้องมานะคะ ทุกคนต้องแวะมานะคะ